ตอนนี้ Epiphone เขาเปลี่ยนเป็น gen ใหม่แล้วอะมันจะเป็นแบบหน้าตาคล้ายๆ Gibson นะ สวยเลยทีเดียว ขึ้นกล้องมากนะครับ อัดคลิปนะครับ หรือขึ้นเวทีเท่แน่นอน สวัสดีครับ พบกับ CT Music Shop อีกแล้วนะครับ สองกล่องที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยก็คือ Epiphone Prophecy Series นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องนะครับ แล้วก็พามาชมมิติของกีตาร์เนี่ยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งผมเอามาทั้งสองรุ่นเลยนะครับ นั่นก็คือทรง Les Paul กับทรง เอส จี นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขอเริ่มกันที่กล่องของ เอส จี ก่อนเลยนะครับ เพราะมันอยู่บนสุดนะครับ แกะง่ายดี อ่ะ เปิดมาแล้วนะครับซึ่ง เอส จี เนี่ยผมเอาเป็นสีแดงนะครับ หยิบสีแดงมาให้ดูนะครับ ก็ในแพ็กเกจก็จะห่อมาอย่างนี้นะครับ ก็แพ็คมาแน่นหนาดีครับ จากโรงงานเลย เขาก็จะหุ้มผ้าเป็นเหมือนกระดาษนะครับ หุ้มมาอย่างนี้ จากโรงงานเลย รุ่นนี้เนี่ย จากที่ผมได้ลองจับน้ำหนักนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักพอสมควรนะครับ ก็แต่ก็ไม่ได้แบบหนักมากนะครับ คือเรียกว่าพอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูมิติกันก่อนเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นทรง เอส จี นะครับ ชึบ สีเขาเนี่ยก็จะเป็นสี อ่า Age God นะครับ ก็คือเป็นสี อ่าด้านนะครับ แต่เวลาเจอแสงเนี่ยก็จะสะท้อนนะครับ เป็น Age God นะครับ อ่าเดี๋ยวดูในกล่องต่อก่อน มีอะไรบ้าง นี่เขาก็จะมีปอแปะห่อคอมานะครับ แล้วก็ในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีพวกสติกเกอร์นะครับ แถมมาให้ สติกเกอร์ Epiphone ตัวนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับของ Tony Lommi นะครับ ซึ่งเป็น เรียนกีตาร์ สิบสี่ วันนะครับสำหรับใครที่ซื้อกีตาร์ในเครือของ Epiphone Gibson นะครับ เขาก็จะมีอันนี้มาให้นะครับเราก็สามารถไปดาวน์โหลดไปเรียนกันได้นะครับ ทีนี้ก็เป็นในส่วนของทรง Les Paul นะครับ ครับเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ body ตัวนี้เขาก็ใช้ชื่อสีว่า Olive Tiger Age นะครับ ก็คือ Olive Olive ก็คือมะกอกนะฮะ สีก็มะกอกแก่ๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่มะกอกอ่อน ไม่รู้ชื่อก็จะเรียกว่า Sunburst ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลาย flame นะครับ อ่ะมิติของกีตาร์ก็ประมาณนี้ คือตรงนี้ชอบมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเห็นไหมกีตาร์สีดำคือตรงคอเนี่ยเขาเว้านะครับ เพื่อที่จะรับกับอุ้มมือนะครับ เวลาเราจะเล่น fret ในใน นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ซีรีส์เนี้ยเขาให้มา ยี่สิบสี่ fret นะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ inlay นะครับ สังเกตดีๆนะครับว่า inlay เนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบรุ่นรุ่นใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็ ข้างในเนี่ยมันจะมีเป็นสามเหลี่ยมนะครับ abalone ซ้อนไปอีกทีหนึ่ง สวยมาก แล้วก็ทีเด็ดเลยนะครับ ตรงหัว สังเกตนะครับว่า มันจะมีความเป็นเหมือน อ่าถ้าเป็น Gibson เนี่ยมันจะเป็นทรงอ่าเป็นซีรีส์ custom และที่เขาจะใช้อ่าลายนี้นะครับเป็นแบบ custom แล้วก็ด้วยตัวปิกอัพนะครับใส่เป็น Fishman Fluence มาให้เลยนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Pickup Fishman Fluence เนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นแบบอ่า generation ใหม่นะครับของแนวดนตรีแนวร็อกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่า Pickup อ่า gen นี้นะครับใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคของ สอง ตัวนี้กันนะครับ คือในสเปคเนี่ย ผมว่าเขาใช้เป็นสเปคเดียวกันเลยนะครับ ทั้ง สอง ทรงนะครับสเปคเหมือนกัน แล้วก็มีราคาที่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยชอบเป็นทรงไหนนะครับ หน้าตาแบบไหนนะครับ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยโดยหลักแล้วผมคิดว่า Les Paul เนี่ยเขาจะมีความแบบ หนาแน่นนะครับ แต่ว่าทรง เอส จี เนี่ยจากที่ผมเคยลองกับ Gibson แล้วเนี่ยมันจะมีความพุ่งนะครับ พุ่งกว่าทาง Les Paul แต่ไม่ใช่ว่าไม่หนานะ ก็ยังหนาอยู่นะครับ เพราะว่าด้วยอ่า material เนี่ยไม้ body เนี่ยเป็นมะฮอกกานีนะครับ คือขึ้นชื่อในเรื่องของ เสียงเบสที่ค่อนข้างที่จะให้มาเยอะอยู่แล้วนะครับ แน่นๆ ก็จะมีอ่าเป็น frame maple นะครับ ก็ถือว่าเป็นลายที่ค่อนข้างจัดระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้มีสีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ ในในฝั่งของ Les Paul นะครับเขาจะมี สาม สีนะครับ ก็จะมีสีสีแดงนะครับ เขียนว่า Red Tiger Edge God นะครับ แล้วก็มีสี Olive Tiger Edge God นะครับ ก็คือสีนี้ แล้วก็มีสี Black Edge God นะครับ คือสีดำเนี่ยมันจะไม่เห็นลาย flame นะครับ อ่ะ ทีนี้ในฝั่งของ เอส จี นะครับ เอส จี ก็จะมีทั้งหมด สามสีเช่นกันนะครับ จะมีสีแดงนะครับ มีสีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับ ซึ่งเหมือน Les Paul เลยสีดำเนี่ยจะไม่เห็น flame นะครับ เป็นสีดำที่ฉาบไปทั้งตัวเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของคอต่อนะครับ คอเนี่ยอ่ะเห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็น ยี่สิบสี่ fret นะครับเล่นได้กว้างแน่นอนนะครับส่วนตัว fret เนี่ยจะเป็น fret jumbo นะครับคือก็เป็น fret ไซส์ใหญ่นะครับพอเป็น modern อะ fret มันต้องเป็น fret ไซส์ใหญ่นะครับที่เห็นสเปคส่วนใหญ่เขาทำนะครับถ้า fret เล็กๆเนี่ยก็จะเป็นในโซนกีตาร์วินเทจนะนะครับมันก็จะคนละอารมณ์กันนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่า fret jumbo เนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเล่นง่ายนะคือมันแตะเอานิ้วไปแตะสายนิดเดียวเนี่ยก็คือโดน fret แล้วอ่ะแบบไม่ต้องกดลึกมากนะครับไม่ต้องขยี้จนรู้สึกว่านิ้วเราไปถึงไม้ข้างล่างนะครับแค่ตัวสายติดเหล็กเสียงก็ออกแล้วนะครับ fret jumbo จะเล่นง่ายนะครับส่วนตัวนะครับ ต่อมานะครับ fingerboard นะครับ fingerboard เนี่ยจะเป็นไม้ ebony นะครับในส่วนของ shape คอนะครับจับจากที่ผมได้จับนะครับ คือในนี้เขาก็เขียนแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่คอแบบสมมาตรนะครับคือมันกลางๆอ่ะมันไม่ได้แบนและมันก็ไม่ได้อ้วนแต่มันแบบจับแล้วมันเต็มมือนะครับ แล้วก็พอมาด้านในเนี่ยแอบจะรู้สึกว่าแบนขึ้นนะครับรู้สึกว่าเวลาเราล้วงเข้าด้านในเนี่ย มันเหมาะกับรูปมือของเรานะครับมันจะ โซโล่ง่ายอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าพอมาเล่นตรงเนี้ยเวลาเราเล่นคอร์ดเนี้ย โอ้โหมันเข้าทรงมือจริงๆนะครับ ทีนี้การต่อคอนะครับ neck joint นะครับก็จะเป็นแบบ แบบ Gibson แบบ Epiphone ทั่วๆไปนะครับก็คือเป็น set neck นะครับคือข้อดีของ set neck ก็คือว่า อ่ามันจะเป็น feel คล้ายๆแบบการสั่นสะเทือนนะครับจาก body กีตาร์เนี่ยกับคอเนี่ยมันจะมีความเป็นส่วนเดียวกันนะครับเพราะว่ารอยต่อครับไม่เหมือนการยึดน็อตนะฮะแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับไม่ใช่ว่าแบบ bolt on ที่มันยึดน็อตเนี่ยมันจะมีข้อเสียนะครับตรง tuner ดีกว่ามาดู tuner กัน tuner เนี่ยให้เป็นล็อกสายนะครับของ Grover นะครับแล้วก็ วัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับ คือสวยมากนะครับเป็นแบบเหล็กเงาเงาอ่ะนะครับ อืมอันนี้ดูแพงมากจริงๆนะครับ bridge ก็น่าจะเช่นกันนะครับตัว bridge ก็จะเงาเงานะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับอ๋อเพิ่งเห็น ในฝั่งของ เอส จี นะครับตัว volume กับตัวโทนเนี่ยจะให้มาแค่สอง สองตัวนะครับแล้วก็ selector จะอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่ง ตัว knob เองก็วัสดุดีครับ เสริมนิดนึงนะครับสำหรับการทำงานของ volume นะครับถ้าเกิดว่าเราดึงตัว knob เนี่ยมันจะเป็นการ split coil นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดึงในส่วนของ knob tone มันจะทำการเลือก character นะครับระหว่าง modern กับ vintage ครับผม ในส่วนของ Les Paul ผมก็มองว่าน่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือแต่ว่า แอบจะกำไรนิดนึงนะครับเพราะว่า เราได้ knob นะฮะทั้งหมดสองชุดนะครับก็คือ สอง สอง volume นะครับที่จะเป็น volume ของปิกอัพหลังนะครับกับ volume ชุดบนนะครับของปิกอัพตัวหน้านะครับแล้วก็เป็นโทนของตัวหลังส่วนอันนี้ก็เป็นโทนของตัวหน้านะครับ ก็ระบบน่าจะเป็นระบบแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ selector จะอยู่ด้านบนนะครับอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะว่าบางคนเนี่ยชอบทรง Les Paul นะแต่ว่าเราอาจจะต้องทำความเคยชินกับการตบ selector ด้านบนนะครับอ่ะคือทั้งสองตัวนี้นะครับด้านหลัง body เนี่ยก็จะ เหมือนกันไหม Les Paul แอบ <laughs> แอบทำเว้ามาให้นะ แต่ว่าด้วย เอส จี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็น body ที่แบนอยู่แล้วอะไม่ต้องเว้าก็ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ากีตาร์ ซีรีส์เนี้ยใส่ถ่านนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ <laughs> ก็ต้องเปิดถ่าน คือฝาเปิดถ่านเนี่ย ค่อนข้างเปิดง่ายมากนะครับ มันเป็นตัวสไลด์แบบเนี้ย เนี่ยง่ายมากจริง ลืมพูดถึง shape หัวนะ shape หัวเนี่ยก็ คือตอนนี้ Epiphone เขาเปลี่ยนเป็น gen ใหม่แล้วอะมันจะเป็นแบบหน้าตาคล้ายๆ Gibson นะ สวยเลยทีเดียว ดูมิติการ โคตรเท่ ผมบอกเลยนะครับ Epiphone gen เนี้ยคือเท่มาก นี่เดี๋ยวมาดู เอส จี กันบ้าง อ่ะ เอส จี นี่ท่านี้เท่แน่นอน ขึ้นกล้องมากนะครับ คือเอาไปเล่น อัดคลิปนะครับ หรือขึ้นเวที เท่แน่นอน ชุบ อ่ะ เป็นไง ดู สวยงามมากนะครับ ชึบ คือปิกอัพเนี่ย Full End เนี่ย คือหน้าตาตัวปิกอัพเขามีดีไซน์ที่แบบสวยนะ คือเห็นแล้วมันแบบ เฮ้ย สมัยใหม่มากนะครับ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาชมเสียงกันดีกว่านะครับ ว่าเสียงของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไง เป็นไงบ้างครับกับเสียงของเจ้าสองตัวนี้นะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็มี character นะครับที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ แต่ก็เรียกได้ว่าเสียงดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ Pickup Fishman Fluent นะครับ ส่วนตัวแล้วจากที่ได้ลองเนี่ยค่อนข้างชอบนะครับ ตัวมวลเสียงเนี่ยค่อนข้างมีความใสพุ่งนะครับ แล้วก็ผมว่างานสีล็อตนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ คือเวลาจับเนี่ยค่อนข้างรู้สึกว่ามันไม่ฝืดมือนะครับ คือซาตินตัวตัว edge gloss เขาเนี่ยทำมาค่อนข้างลื่นมือเลยทีเดียวนะครับ เล่นง่ายแน่นอน แล้วก็ในส่วนของ shape คอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความเต็มมือนะครับ แต่ว่าเวลาเล่นข้างในเนี่ยเล่นได้สบายเลยจริงๆนะครับ ตัว fret เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ หรือมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถติดต่อนะครับ สอบถาม inbox มาได้ที่ CT Music Shop นะครับ ทางร้านเราก็จะมีทั้งแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็มี YouTube มี ไลน์ แอดนะครับ มีอีเมลด้วยนะครับ ยังไงช่องทางติดต่อเนี่ยก็ดูได้ที่ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ